สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่บิ๊กแมตช์สำหรับถ้วยจักรพรรดิรายการถ้วยจักรพรรดิของลีกญี่ปุ่นที่จะมีการจัดกันในช่วงเวลานี้ของทุกๆฤดูกาลนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ทีมของฮิเมจิก็ทีมของสาวไทยของเราคนเก่งอย่างชัชชุอรโมกศรีก็มีลงแข่งขัน และต้องบอกเลยว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์จริงๆครับ กับการกลับมาเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของเดนโซกับฮิเมจิ เดนโซก็คือเป็นทีมของโรซามาเรียนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ที่มีการแข่งขันกันในลีกใหญ่ก็มีการสู้กันอย่างดุเดือด แล้วเช่นเดียวกับวันนี้ต้องเล่นกันถึง 5 เซตอีกแล้ว แต่ฮิเมจิต้องบอกเลยว่าทำกันได้อย่างแน่นอนกว่าทำให้สามารถเอาชนะเดนโซมาได้ 3-2 เซตครับ โดยเซตที่ 5 เอาชนะไป 15-13 และวันนี้มาพูดถึงฟอร์มของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสาวไทยของเราที่ต้องบอกเลยว่ายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง ที่ต้องบอกเลยว่าสร้างความประทับใจให้กับคนดูครับ เพราะว่าฟอร์มของเธอนั้นปังจริงๆ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นสกิลการเสิร์ฟก็ทำได้ดี หรือว่าจะเป็นการทุบช่วยทีมทำแต้มก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เก่งมากๆเลยครับฮิเมจิ รวมทั้งชัชชุอรโมกศรีสาวไทยของเราด้วยที่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของเธอนั้นไม่มี drop เลยจริงๆ ซึ่งแอดมินจะพาทุกคนมาดูช็อตเด็ดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่เป็นสกิลที่สุดยอดจริงๆ เราได้เห็นบ่อยมากๆเลยครับสำหรับสกิลนี้ของเธอก็คือการรับบอลเอง แล้วก็วิ่งไปตบบอลเอง เช่นเดียวกับช็อตนี้ชัชชุอรถึงกับมีการย่อตัวลงไปเปิดบอลแล้วหลังจากนั้นเธอก็รีบวิ่งเข้าไปทุบทันที นี่เลยครับ รับเองทำแต้มตบด้วยตัวเอง เก่งมากๆเลยครับสำหรับเธอคนนี้ชัชชุอรโมกศรีไม่ธรรมดาจริงๆครับ